ฮัลโหลวันนี้มากิน ราดหน้ามีแต่ผักล้วนๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ครอบครัวกินผัก ให้กินกันทั้งครอบครัวเลยทำกัน ทำกินกันทั้งครอบครัวเลยแบบนี้ วันนี้เสนอทำราดหน้ายอดผัก ก็มีเห็ด กระหล่ำดอกกระหล่ำขาว ผักคะน้า วันนี้ไม่มีข้าวโพดนะหาไม่ได้ ก็เลยมีผักกาดขาวแล้วก็ กระหล่ำขาวเห็ด เห็ดนางฟ้านั่นแหละแล้วก็ ผักคะน้า เส้นแล้วก็ผัดไว้อย่างนี้แล้วก็ตักราดใครอยากกินก็ตักราดเอา ฉันจะกินนะจ๊ะมาดูกัน แบ่งเส้นใส่ถ้วยนี้ เรากินเส้นน้อยๆผักเยอะๆเดี๋ยวก็ตักกัน เน้นผักจ้ะ ไม่ไม่เน้นเนื้อสัตว์ อย่างที่บอกไว้ นี่ แค่นี้ก็แซ่บเลยจ้าแล้วไปปรุง มีเครื่องปรุง ฉันจะเน้นผักมาก ไปกินกันเลยจ้า ตามไปปรุงนะจ๊ะ เครื่องปรุงเราน้ำส้มน้ำปลามีหมดพริกทงพริกไทย เดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้า ป่ะเรามากินกันนะจ๊ะกำลังเดินทางมากินนะจ๊ะ เปลี่ยนเก้าอี้นั่งก่อน อืม เก้าอี้อะไรมันติดมันสูง เนี่ยจ้าพี่น้องบางปลาย สวัสดีจ้าอีกที่หนึ่ง ตัวกินผักมาแล้วจ้า ตัวกินผักมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย นี่ใส่พริกจังใดก็ตามใจคือตามปกติราดหน้าปกติแต่เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์เป็นผักแต่ก่อนกินราดหน้าหมูสินะ มาเปลี่ยนเป็นกินผัก ผักใส่หลายๆไปเลยนะคะ ก็ปรุงรสตามปกตินี่แหละเปลี่ยนแค่จากเนื้อสัตว์เป็นผัก อืม น้ำส้มน้ำปลาพริกไทย แล้วก็น้ำส้มก็ต้องใส่คอยชอบส้มๆก็ใส่ส้มๆ นี่ใส่ไปเลยสองช้อน เป็นว่าพี่น้องปรุงเข้าไป อันใดมันมันก็เป็นแนวแซ่บคือกันนะจ๊ะ อืม พริกไทยโรย กินกินกิน หมดเวลาก่อนก็ปิดคลิปก่อนเด้อจ้ะ พี่น้องเอ้ยโอ้ย เหนียวข้น สะใจดีจ้ะ อืมแซ่บ แซ่บแน่นอน กินไหมราดหน้าดูคันทอ เออ อืมอร่อย อืม ร้อน อร่อยมากเลย ราดหน้าผัก เกลือนซอกเกอร์ราดหน้าเกลือนซอกเกอร์ อืม ผักคะน้าที่เขาปลูกเองนะ ดินของสวีเดนนี่แหละปลูก ดินดีมันก็งาม อืมอร่อยจริงๆนะ นี่เห็ดนะ เป็นนางฟ้า มันกระหล่ำขาว อืม สามีก็หิวก็กินกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยนะ ลดลดเนื้อสัตว์ลงทีละเล็กละน้อย <laughs> บางครั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาก็ต้องกินนะคะ <coughs> ฉุนพริกไทยขอโทษที มีโอกาสเราก็กินผักเยอะ ช่วงเราเดินทาง กลับบ้านที่เมืองไทยอ่ะ เราก็ต้องสรรหาอาหารที่แบบ กินรองท้อง ก็ดู ว่าอันไหนมัน หาไม่ได้ก็ต้องกินเนื้อเหมือนเดิมแต่ว่ากิน อาหารที่ เนื้อน้อยที่สุด ใจเราไม่อยากเบียดเบียนสัตว์ก็ ก็ได้บุญแล้ว ถึงเราจะต้องฝืนใจกินเนื้อสัตว์มันก็ ก็ได้บุญคือกัน เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อก่อนเคย แบบว่า มีอะไรก็กินกินกินเนื้ออะไรเงี้ย ไม่ได้คิดอะไร แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว คิดจะไม่เบียดเบียน สัตว์โลก <laughs> อันนี้เป็นแค่ ความเห็นส่วนตัวเด้อ ใครสะดวกยังไงก็เอาตามนั้นนะจ๊ะไม่ว่ากันเนาะ อืม อร่อย อร่อยเหมือนกันเป๊ะกินได้เหมือนกันเป๊ะ เข้าห้องน้ำ ถ่ายออกด้วยกันเป๊ะ เราก็มีชีวิต เหมือนกันเป๊ะ เอาใจดีเพราะว่าเรากินผัก คนที่เป็นโรคประหลาดน่ะ เลิกทานเนื้อสัตว์หายเลยจ้ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร โรคตุ่มน้ำพองเกี่ยวกับผิวหนัง ก็โรค เกี่ยวกับ ผิวแห้งอ่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งเคยเป็น หนึ่งในล้านอ่ะโรคหนึ่งในล้านอ่ะ พอหยุดกินเนื้อสัตว์เท่านั้นแหละ ภายในสามเดือนหายเลย รักษายังไงก็ไม่หาย พอเลิกกินเนื้อสัตว์หายเลย อืม มันก็น่าคิดนะ ไม่กินเนื้อสัตว์เราก็ไม่ตายอ่ะอืม จริง ก็อยู่ได้เห็นคนกิน วิทกิน มังสวิรัติ เยอะแยะก็ยังอยู่ได้กินแต่เด็กด้วยบางคนอ่ะ อายุยืนด้วยคนสวีเดน กินมังสวิรัติ มาซื้อฉันน่ะตั้งแต่เปิดร้าน ยันปิดยัน ทุกวันเนี้ย ยันจะปิดร้านละมันยังไม่ปิดหรอกจ้ะ จะขายต่อไปขายทั้งวิกขายทั้งคนกินเนื้อด้วย เรายังมาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บนี่ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เขามากิน มังสวิรัตินั่นแหละ คนกินเนื้อเขาก็ว่ามีที่กิน เขาก็ต้องมาซื้อเรา ก็สงสารเขาแต่ถ้าเราไม่ขาย ก็ไม่มีที่ซื้อ มีก็ไกล ก็ขายไปเถอะเพราะว่า เราไม่ได้จิตใจที่อยากจะฆ่าสัตว์ เราไม่ได้มีจิตใจ ขนาดนั้น จิตใจเราบุญแล้วก็ได้บุญเอง ถึงกินเนื้อ จิตใจเราธรรมะ ก็ได้บุญจ้ะ อันนี้เป็นทางเลือกของ คนอีกแบบได้กินมัง กินมังก็ได้บุญ กินเนื้อก็ทำบุญก็ได้บุญ อืม อยู่ที่จิตใจคน แต่เราก็เนี่ยแต่ว่าเรากินมังเป็นเป็นการกระทำให้เห็นเฉยๆว่าอืมเราไม่อยากเบียดเบียนสัตว์อืม คนกินเนื้อใจบุญก็เยอะ อืม จิตใจงดงามก็เยอะ เราไม่ว่ากัน นี่เราหันอยากมากินเนื้อเราหันอยากมากินผัก เพราะมันมีความสุขนะกินผัก ก็เลยมากินเฉยๆจ้ะ อืม